มาเยี่ยมเยียนมา
เป็นมักกะไทย
เป็นมัคคทายกตลอดมาอยู่ด้วยกันนานแล้วคือสมัยหนึ่งท่านเป็นภิกษุอาพาธ ท่านไปพักพิงอยู่ที่สำนักปฏิบัติที่ผมที่ผมถวายพระไปนั่นแหละ สี่สิบไร่นั่นแหละ ท่านไป สำนักปฏิบัติ ก็เลย ก็ไปอยู่ตรงนั้น ก็ไปผมก็ไป เป็นผู้พยาบาลภิกษุอาพาธ
ที่เท่าไหร่
อ๋อห้าสี่ศูนย์มีสี่ห้อง
อืม อ่าแล้วก็
ห้าสี่สาม
ก็เลยไปสนิทสนมรู้จักกันผมดูแลพระภิกษุอาพาธอยู่ท่านอาพาธ จนท่านก็ต้องจำเป็นต้องศึกหาลาพรตไปรักษาตามธรรมเนียม ของของของเขา พอรักษาหายแล้วท่านก็ ก็โทรมาถามผมว่าอยากจะไปอเมริกา ผมถามว่า ใบ ใบนั่นใบ สุทธิท่านยังเป็นพระอยู่ใช่ไหมเออยังเป็นท่านไปหาอุปัชฌาย์เก่าแล้วบวชเลย แล้วใช้ใบสุทธิเก่าเลยจบ แล้วไปอเมริกา ถ้าท่านบวชใหม่แล้วใบสุทธิใหม่แล้วเนี่ย ท่านไปอเมริกาไม่ได้นะท่านยังไม่ถึงห้าพรรษา อืม อืม
อะไรหรือเปล่าจำผิดตรงไหนหรือเปล่า
อืม
อันนี้มันการ
อืม
การไฟฟ้าการไฟฟ้าเขา
อืมคราวนี้ก็แนะนำกันไปท่าน
ห้าสิบ
ท่านก็เอา เอาใบใบสุทธิเก่าแล้ววีซ่าไปเรียบร้อยเลยกันนี่พรื่นบินบินพืชเลยสบาย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปอยู่อเมริกา สักสองสามปีไม่ได้ติดต่อกันเลย
นี่เขามีมิเตอร์
นานๆถึงจะมีโทรศัพท์ติดต่อกัน
ห้าสิบแปดู
จ่ๆมาอ้าว
เขาไม่ได้ต่อแต่แต่แล้วบ้าน
พา พา พาพาสีกาเข้า
มีหม้อใหญ่
ไปเยี่ยมที่สำนักปฏิบัติอืม
มีหม้อใหญ่นี่
อืม
ห้าห้าสิบแปดห้าสิบแปด
บางทีก็ผมก็ซัดแรงๆกันวิโรธทางไลน์
ใช่
อะไรตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานอนกับผมไม่เดือนก็มีมาสอนเรื่อง
คุยกับลุงแล้ว
การใช้โทรศัพท์อะไรต่ออะไรที่บ้านทานเลย
การเพราะลุงเขาบอกว่าให้ให้ตำรวจเนี่ยเป็น
อืม อืมอืม
ใช่แต่มันไม่ใช่ไงป้ามันมัน
คน จัดการ
อืม
ต้องติดต่อที่การไฟฟ้านครหลวง
ใช่ ติดต่อมันไม่ใช่เรา
วัดเห็นว่าอยู่นะไม่เจอใครผมอาจารย์ผมป่วยมาเป็นเวลาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมาทุกวันเนี่ย
สี่ห้องแล้ว
ผมไม่ได้ไปหาใครเลย
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใครเป็นใครตายผมไม่ได้ไปเยี่ยมเลย เพราะว่าผมป่วยหนักมาหลายอย่างหนึ่งหัวใจวายหนึ่งสลบสองหัวใจวายเฉียบพลัน
สี่พันหกอ่ะ
สามตกบันไดสี่แพ้ยาโรงพยาบาล
มันอย่างนี้
โอ้โหหนักอาการหนักมาก
พันกว่าเนี่ย
ผมไปได้เฉพาะงานที่ไปได้ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นเองแต่กลับมาก็ป่วย
เรายังไม่ได้
นะแต่กลับมาก็ป่วย
ต้องต้อง
อืม
ต้อง
แล้วมันมีงานที่จะทำให้แก่ศาสนานี่หลายอย่าง ก็ถนอมตัวเพื่อจะให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งจบจำอะไรไม่ได้เลยยังจนจำได้ได้บ้างในขณะนี้ฟื้นมาประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช้ใช้ไฟบ้าน
จะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เปรี้ยเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ไม่หรอกก็ฟื้นมาสักเจ็ดสิบเป็นสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยต้อง
แล้วก็
นกไม่ใช่นะ
อืมแต่แล้วก็
ไฟนก
มา
ใช่
ที่ขาแพลง ก็กินยาไม่ได้ต้องนวดเอา
มีห้อง
ที่ตกบันไดเกือบฟาดหัวฟาดพื้นถ้าหัวฟาดพื้นตายไปแล้ว
แก้วแล้วก็บ้านป้าแล้วก็บ้านไอ้ตี
อืม น่าตายไปแล้ว
เนี่ยใช้ห้าสี่แปดรวมอยู่
อืม ดีแล้ว
บิลค่าไฟของป้า
ก็นี้ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลย วัคซีนผมก็เลยฉีดไม่ฉีดเลยเพราะเราไม่สบายอยู่แล้ว
มันมีสามบ้านเลขที่ แปดห้าสี่สอง
กลัวน็อกวัคซีน
ห้าสี่ศูนย์มันจะมี
ไม่เอาเลย ก็กินเตรียมฟ้าทลายโจรมากินเตรียมยามาบำรุงจมูกมาอะไรแค่นั้นเองอ่ะ
เดี๋ยว ปกติมันจะต้อง
อืม
มีห้าห้าห้าสี่แปด
อืม นี่
หนูจะไปดูหนูจะดูแค่หน่วยไฟ
มียี่สิบกว่ารูป
โอ้เยอะเนอะ
พระโรงเรียนก็ยี่ยี่สิบสองอะไรเนี่ย
อืมแล้วโรงเรียนมีพระเท่าไหร่
ส่วนต่าง
พระในเรียนเท่าไหร่
โรงเรียนมีน้อยลงไม่
ยังก็ทำไงได้ครับ
คนบวชน้อยลงทุกวันเนี้ย
โรงเรียนปริยัติธรรมยังขาดทุนไม่ไม่ได้อะไรเลยยังเขายังสอนเลย อันนี้พอมีทุนเจือจุนอยู่บ้างก็โอเคนะ
ครับ
มา ก็ช่วยเหลือพระเนร ไปไป ออกแล้ว
มิเตอร์หนึ่ง
สำนักงานศึกษาแห่งชาติไหม
เจ้ามิเตอร์หนึ่ง
ก็ได้ได้
แล้วของบ้าน
ได้มาก็ให้ตามรายหัว
อืมอืมอืม
ตีก็มิเตอร์หนึ่งเออ
รายหัวนักเรียน
อืม
เรา
แต่มันก็ไม่พอหรอก
แต่
มิเตอร์แต่เอาห้องไว้
เราก็ต้อง เอ่อเอาอย่างอื่นไปมา
ป้าต้องตาม
ได้ใช่
สมทบด้วย
ใช่
งั้น
เนี่ยงานถนัดของเราเนี่ย
แล้วก็เป็นของบ้านป้า
อ่าใช่ใช่ที่เคยจะ
อืม ญาติโยมบริเวณวัดบ้าง
ทอดพระป่า
มีพระเนร อืม
ขาดทุนทุกเดือน
ได้ก็เอาของอาจารย์ดีกว่า เมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์กลายพุทธเทศเปิดวัดอินทร์เนี่ยยังโอ้ยังเอาแต่เปรียบพระเนรจะตาย ตอนนี้ของอาจารย์เปิดเปิดเนี่ย
นั่นแหละว่า ตอนเขา
ช่วยเหลือพระเนร
เขายุวัดอินทร์มามาที่วัดผมเนี่ยอ่า
ต้องให้เขาจบแล้วเขาก็ไปเรียน
เลยจบไปหลายรุ่นแล้ว
เขาก็ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยข้างนอกบ้างไปมหาจุฬาภรณ์บ้าง
ไม่ได้รวมส่วนต่าง
อืมอืม
ไฟฟ้าค่าไฟฟ้า
นี่มานี่นะคะแต่เราดูแค่
อืม
ตอนนี้ก็มี
ห้องเช่าหนู
ไปเป็นธรรมทูตก็มี
อืมอืม
ได้ห้าร้อยเก้าหน่วย
อืม
ไป
เขาถึงฝั่ง
ครับ
เป็นสถานที่ส่งเขาถึงฝั่งดีแล้วได้บุญและกุศลด้วยอาจารย์
เขาก็เขาก็ไปต่อยอดเอาเอง
อืมอืม
ไม่ไม่ใช่
ก็วิโรจน์นั่นเขาเล่นไลน์กับผม วิโรจน์นะเล่นไลน์ก็แย่กันตลอด
เออ เออ
<laughs> แล้วก็สารชุมพรเนาะ
<laughs>
อืม อืมแย่กันเรื่อย
มัน
อืม
เขาเจาะห้าแอมป์ก็เป็น
ขยันให้ส่งแต่วิญญาณเนาะ ขยันจริงส่งวิญญาณเนี่ยเหมือนกัน
ก็โดยมาก็ไป
เพราะหน่วย
ส่งวิญญาณ
เก่า
ส่งวิญญาณ
วันอังคาร
ไม่พอ
อืม
ต้องไปเพิ่ม
ไปส่งวิญญาณ
แบบสอง
อืม
เออ
มันมา
<laughs> ไม่คุยกันแต่กลันดอนลันดอนนั่นตะแบง
เออเออรันดอนไม่ไม่ไม่ได้
ตัวก็ไม่ตรง
ไม่ค่อยได้ข่าวเลยอ่ะ
อ่าผม เคยเมื่อก่อนก็คุยทางไลน์กันอยู่หรอก
เดือนก่อนเนี่ย
เออ
แต่เขาเป็นคนชอบตะแบง
ร้อยหน่วยอะ
เออ
เขาเหมือนกับเห็นกับเราเป็นนักเรียนไมซอรุ่นเขารุ่นน้องเขาเรื่องไงเนี่ย
มาให้
เขา
เออ
เขาตีค่าเราเป็นเด็กอะไรทำนองเนี้ยนะ
แกก็ช่วยขัด
เออเออ
เงินตะแบงผมก็สอนเลยกันเนี่ย สอนเรื่องโน่นเรื่องนี้สอน
สี่ห้อง
อืม สิ่งที่คนคิดกับสิ่งที่เป็นจริงคนละอย่าง
อืม
อืมสิ่งที่คนคิดกับสิ่งที่คนเป็นจริงคนละอย่าง เรื่องวัดพระไอ้เงินทอนเนี่ย บอกว่าคุณตั้งสมาคม
เออ
มหาปริญญาพุทธศาสตร์เนี่ยคุณต้องเข้าไปช่วยพระ
ให้การไฟฟ้าเข้ามา
อืม แกบอกว่าโอ้ยผมผมพันพงเสน่ห์ถ้าเขาไม่มีหลักฐานก็ไม่ฟ้องหรอก
ของสองบ้าน
เพราะคนคนนี้กินเจมาตลอดเอ้า การกินเจไม่ได้ทำให้เป็นคนพระเป็นพระอรหันต์นะผมบอกงั้น
เจ้าหน้าที่
<laughs> รู้ได้ไงเขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับพระ
แล้วมาคนไปคิดเงินเอง
อืม แต่เขาก็ไม่ไปช่วยพระ เมื่อเขาไม่ไปช่วยพระผมก็ไม่ไปช่วย สมาคมเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้คุยก็ดู
แค่นั้นเอง อ่า โอเคอาจารย์ก็ขอให้คิดถึงนะอาจารย์นะ ขอให้อยู่ดีมีสุขครับขอให้เจริญในพุทธศาสนายิ่งขึ้นไปนะครับ
เออตอนนี้
ขอให้เป็นขอขอให้เป็นเจ้าคุณเขาบ้าง
ครับครับครับ โอ้คงคงไม่ได้หรอก
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เพราะในหลวงตั้งเอง
คงไม่ได้หรอก
โอเคครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 
หนูไปมาปรึกษาเรื่อง